สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ถูกสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2025 นะครับ แต่จะอัปโหลดก็วันจันทร์นะครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ สัปดาห์แห่ง FIFA Day นะครับ FIFA Day นะครับ ตรงกับวันที่คืนวันที่ 17 นะครับ ก็อีกไม่กี่วันนะครับ ก็ทีมชาติไทยเราเอ่ย ทีมฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้เอยโซนเอเชียเอยก็จะระเบิดแข้งขึ้น รวมทั้งยุโรปด้วยนะครับยุโรปด้วยแอดมินก็ทำคลิปต่างๆนานาไว้ในแต่ละทัวร์นาเมนต์ละในแต่ละทวีป ก็เอาใกล้ตัวก่อนนะครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบที่ 3 รอบ 18 ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนะครับ FIFA Day เดือนนี้ก็จะเป็นนัดที่ 7 นัดที่ 8 นะครับก็จะเป็นไปได้ไหมนัดที่ 7 ที่ 8 จบไปเราจะได้เห็นทีมที่เข้าฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในโซนเอเชียก่อนเลยนะครับ จะเป็นไปได้ไหมอย่างอเมริกาใต้เนี่ยอาร์เจนตินาเนี่ยแน่นอนนะครับอยู่อันดับที่ 1 ของตารางนะครับก็มาลุ้นว่าในแต่ละสายเนี่ยใครบ้างนะครับจะได้เข้ารอบสุดท้ายนะครับ ที่จะจัดขึ้นในปีหน้านะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกาแคนาดาแล้วก็เม็กซิโกนะครับ กลุ่ม A นะครับของรอบ 18 ทีมสุดท้ายของโซนเอเชียนะครับจะประกอบด้วยอิหร่านนะครับ อุซเบย์ UAE กาตาร์กีกิสถานเกาหลีเหนือ กลุ่ม B เกาหลีใต้อิรักจอร์แดนโอมานคูเวตและปาเลสไตน์กลุ่ม C กลุ่มนี้แจ่มครับแม่ก็แย่งที่ 2 กันนะครับ ญี่ปุ่นออสเตรเลีย อินโดนีเซียซาอุดิอาระเบียบาห์เรนแล้วก็จีนนะครับณตารางขณะนี้นะครับ กลุ่ม A นี่อิหร่านนี่นอนมาเลยครับมีอยู่ 16 แต้มนะครับจากการแข่งขันทั้งหมด 6 นัดนะครับชนะ5เสมอ 1 นะครับมีอยู่ 16 แต้มนะครับ อุซเบย์นะครับ คือเสียงขออภัยนะครับเสียงต่างๆนานาที่มันรบกวนเข้ามาเนี่ยมันเป็นฝนตกครับฝนลงฤดูหรืออย่างไรหรือฝนปลายฤดูนะครับโคมคามโคมคามอยู่แอดมินก็อยู่แถวลำลูกกาเนี่ยโอ้โหเป็นเส้นทางของพายุไม่ว่าจะร้อนหนาวหรือว่าฝนตกมันมาทางนี้จริงๆอุซเบกิสถานนะครับมี 13 แต้มนะครับ แข่ง 6 ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับลุ้นเข้ารอบที่ 1 ที่ 2 พร้อมกับอิหร่านนะครับที่ 3 คือ UAE นะครับมี 10 แต้มนะครับกาตาร์มีอยู่ 7 แต้มนะครับสำหรับที่ 3 ที่ 4 เดี๋ยวต้องไปเพย์ออฟกันนะครับร่วมกับสาย B และสาย C เพื่อหาอีก 2 ทีมนะครับตามที่ 1 ที่ 2 ไปในแต่ละสายไปนะครับ ที่ 5 ที่6เนี่ยต้องทำงานหนักหน่อยนะครับกีกิสถานและเกาหลีเหนือนะครับมี 3 แต้มและ 2 แต้มนะครับนี่คือสถานการณ์ของกลุ่ม A นะครับ กลุ่ม B เกาหลีใต้น่าจะนอนมานะครับแข่ง 6 ชนะ 4 เสมอ2ครับ มี 14 แต้มนะครับ แล้วก็ตามด้วยอิรักนะครับอิรักเนี่ยมี 11 แต้มนะครับ แข่ง 6 ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ 11 แต้ม ก็มีลุ้นกับทางเกาหลีใต้นะครับที่จะเข้ารอบอัตโนมัตินะครับ จอร์แดนกับโอมานนี่แย่งกันนิดนึงนะครับในโซนเพย์ออฟ อาจจะแย่งไปถึง อิรักด้วยนะครับแย่งขึ้นที่ 2 ด้วยนะครับที่แน่ๆนะที่ 3 ถึงที่ 4 เนี่ย ต้องเพย์ออฟ ต้องมาเพย์ออฟกันทั้ง 3 สายนะครับ ส่วนคูเวตเนี่ยก็ยังมีลุ้นนะครับรวมกับปาเลสไตน์นะครับ4 แต้มและ 3 แต้มตามลำดับนะครับ มาดูกลุ่ม C ครับญี่ปุ่นน่าจะแบเบอร์แล้วแหละจบ section FIFA Day ในเดือนนี้ในรอบนี้ก็น่าจะได้เห็นญี่ปุ่นเนี่ย วิ่งไปพร้อมกับอิหร่านเพื่อเข้ารอบฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้เลยนะครับนัดที่ 7 ที่ 8 นะครับ ญี่ปุ่นแข่ง 6 ชนะ 5 เสมอ 1 ครับมี 16 แต้มนะครับ ตามด้วยออสเตรเลียนะครับมี 7 แต้มนะครับส่วนที่ 3 ถึง 6 ที่ 6 นะโอ้แย่งกันนะครับอินโดนีเซียซาอุดีอาระเบียบาห์เรนและจีนนะครับมี 6 แต้มเท่ากันเป๊ะเลยนะครับ โดยที่ ทิ้งออสเตรเลียไม่ได้นะครับออสเตรเลียก็จะอยู่ในกลุ่มที่ 2 3 4 5 6เนี่ยเพราะว่ามี 7 แต้มนะครับ ดังนั้น กลุ่มนี้มันครับกลุ่ม C นี่มันนะครับเรามาดูโปรแกรมการแข่งขันนะครับวันที่ 20 เลยครับ 16:10 น.ของกลุ่ม C เลยครับออสเตรเลียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินโดนีเซียนะครับโอ้จะพัดจะผูมาแพทริกไคลเวิร์ตนะครับผู้เป็นโค้ชนะครับหากเอาชนะออสเตรเลียได้ สุดยอดเลยครับแหม พูดถึงแพทริกไคลเวิร์ตแอดมินไปนั่งดูในที่สนามราชมังคลาตอนอยู่บาร์เซโลนาแหมเสียดายจริงๆครับ ไม่ได้เห็นฟอร์มนะครับ ก็ตอนนั้นก็เขาดังมากครับแพทริกไคลเวิร์ต ดังจากยิงจุดโทษไม่เข้านะครับที่แพ้ อะไรแอดมินจำไม่ได้ <laughs> ก็วันนั้นผิดหวังครับไป ดู บาร์เซโลนาเหมือนกับเทโรหรือว่าทีมชาติไทยนะครับ มีเพื่อนของแอดมินอยู่ด้วยนะธนันชัยบริบาลนะครับเลยได้ไปเชียร์ ก็ ตรงกับวันพฤหัสที่ 20 นะครับเวลา 16.10 ออสเตรเลียจะพบกับอินโดนีเซียในกลุ่ม 4 ส่วนอีกหนึ่งคู่ของกลุ่ม C นะครับญี่ปุ่นนะครับ จะเปิดบ้านเนี่ย ปิดเกมกับบาห์เรนได้หรือไม่นะครับ 17:35 น.นะครับวันเดียวกันนะครับ วันเดียวกันนะครับกลุ่ม B ไปที่กลุ่ม B เกาหลีใต้ครับจะปิดจ็อบได้เลยหรือไม่นะครับพบกับโอมานนะครับ 18:30 น.ตามด้วยอิหร่านและ UAE นะครับประมาณตีหนึ่งนะครับตัวนี้เที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง อิหร่านจะพบกับ UAE นะครับถ้าอิหร่านชนะเนี่ย ก็น่าจะคล้ายๆกับญี่ปุ่นครับน่าจะแบเบอร์ไปเลยนะครับทิ้งให้ UAE ไปลุ้นเพย์ออฟไป อุซเบกิสถานกับกีกิสถานนะครับอุซเบก็ไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะเอาชนะกีกิสถานได้ครับ 23.15 นะครับ ตรงกับวันที่ 20 วันพฤหัสเช่นเดียวกันนะครับ ข้ามมาวันศุกร์นิดนึงนะครับจอร์แดนนะครับพบกับปาเลสไตน์นะครับนี่คือของกลุ่ม B นะครับ ตี 1:15 นาที สถานการณ์จอร์แดนเนี่ยก็ลุ้นเก็บชัยชนะปาเลสไตน์เก็บได้แน่ๆนะครับไปลุ้นว่าอิรักเนี่ย จะเป็นเช่นไรนะครับอิรักพบกับคูเวตโอ้ไม่มีลุ้นนะครับยังไม่ขึ้นที่2นะครับเพราะว่าอิรักเนี่ย ตี 1:15 นาทีเช่นกันนะครับจะพบกับ คูเวตไม่น่าจะมีปัญหาอะไรคูเวตไม่น่าจะฟื้นขึ้นมาได้ไม่น่าจะชนะอิรักได้และไปเยือนด้วยนะครับคูเวต กลุ่ม C คู่หนึ่งนะครับซาอุดิอาระเบียพบกับจีนนะครับ ซาอุดิอาระเบียเนี่ยอยู่ที่4นะครับลุ้นกับจีนนะครับหากเอาชนะได้นะก็มีสิทธิ์ขึ้นที่2ได้นะครับจีนเช่นกันนะครับ คู่นี้นะครับใครชนะขึ้นที่2มีสิทธิ์ขึ้นที่2ไล่ที่2ออสเตรเลียได้เลยแต่ต้องไปดูผลประกอบการของออสเตรเลียและอินโดนะครับว่าจะออกทางไหนนะครับ คู่สุดท้ายกลุ่ม A นะครับกาตาร์พบเกาหลีเหนือนะครับกาตาร์มีลุ้นเข้าโซนเพย์ออฟ ตอนนี้อยู่ในโซนเพย์ออฟอยู่แล้วน่าจะรักษาพื้นที่ได้นะครับพบกับเกาหลีเหนือ หากเก็บได้ก็จะเป็น10แต้มนะครับเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับกาตาร์แชมป์เอเชียนคัพ ในล่าสุดนะครับ นี่ครับคือโซนเอเชียนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ